โอ้ งามคักงามคัก เอามาแต่ว่าว้ายก่อนใหญ่เลย พี่น้องก้อนบักใหญ่ว้ายยกขึ้นเลยยายเฮ้ย เต็มมือเลยไหมเอา แม่ เต็มมือเลยเต็มมือเลยพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน สวยสวยสวยโอ้ล้นล้นล้นยาย
เอาเสียใส่เลยบัดนี้
โอ้ยโอ้ยใครเห็นละโงกพี่น้อง อุ้ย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 คืองามแท้
ใส่ง่าย
ว้ายใครเห็นละโงก
แม่น
สวยสวยสวย เอ้ยเห็นละโงกเห็นละโงกเอ้ยเบิ่งเด้ อุ้ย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 งามแต่ว่า สามไข่เลี้ยงกันเลยวะ โอ้ยได้สูเห็ดเลยมื้อนี้พี่น้องมันว้ายมาหักพาคุณยายมาเก็บเห็ด คือเก่าละมาเก็บเห็ด เอาเอาเอามาเบิ่งยายแหม่มมาแล้ว ใช้พ่อเลยติ
ว้ายดีดี
เฮ้ยใช่
บ้านมันหลังถือฝน
โอ้ยถือฝนบานไหมพี่น้องฝนตกเศร้าไหมเด้นี่อุ้ย
นี่เดี๋ยวเพิ่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บานหมดแล้วเฮ็ดขมเฮ็ดขม
ไป ดอกงามตัวนี่ ดอกบานไงล่ะถือฝนมา
อืมอืมอืมเปียมาแล้วโอ้ยบ่เอาดอกดอกนี้
โอ้โอ้เปียกอะเอา เอาเอาโอเคโอเคโอเค เอามาเบิ่งอีกดอกใช่หรอยาย
คือข้างใน
มี บานบานบาน พี่น้องโอ้ยงามแท้งามแท้ อุ้ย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 เบิ่งเนี่ยปาดดอกนี้งามครับ งาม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 โอ้โอ้เอายากจังหน่อย ปาดดอกนี้งามดอกนี้ก็งาม โอ้ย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 งาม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 พี่น้อง เอา ถือฝนไหมบานแล้วพี่น้องมะลีอยู่นี่เอง
อือ
เอ้า งามตัวนี้ไหม โอ้โอ้โอ้สวยสวยสวย อุ้ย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 ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงามไหมพี่น้อง อุ้ยพุ่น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  อุ้ยพุ่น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 เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย หลายหลายหลาย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มีอีกหรือไง
แม่นบ่ล่ะ ว่าแม่น
พุ่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เก็บกันเก็บกัน มานี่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 ยาย โอ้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  อีกสองอีกสองโอ้ยพอเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง หมานหมานยายแหม่มเจ้า เอ้ย อึบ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  โอ้ ดอกใหญ่ตัวนี้ยาย ยาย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  อึบอึบอึบ โอ้จีน้อยจีน้อย บ่น้อยเด้เนาะ
อืมหน่อยหลาย
กำลังขึ้นกำลังขึ้นถือฝนว่ะโอ้ขางามขางาม ว้ายมาแล้วมาแล้วมานี่ว้ายกลุ่มนี้ สามตัวนี่ เฮ้ย อุ้ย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  เบิ่งขาเบิ่งขาพี่น้อง ไม่งามแท้โอ้ยได้หลายได้หลายงวน แม่ <laughs> นั่นหวานยายแมว
อืม
ขาเง่าตัวนี้
เอองามค่ะ งามเปล่า
เอา
อืม
บานเพื่อเวอร์ตัวนี้
โอ้ขาดละค่ะ
มาเจออีกแล้ว อุ้ยงามแท้พี่น้องงามแท้ อีนี่แม่งามงามงาม อีสวยๆตัวนี้ โอ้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 สวยสวย
อืมดอกงามดี
ตู้ขาไหมอวบอวบอวบ ว้ายยายยายมามามา หนึ่งสองสามโอ้ยจีน้อยจีน้อย
อืม
เอาจีน้อยก้อนก็ได้
ทำ
โอ้ยชุดนี้ไหม เป็นแถวเลย เอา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 พี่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  น่าพี่น้อง โอ้เห็ดขมเห็ดขม เห็ดขม ขึ้นตามป่ายูคา ต้มก็ง่ายพี่น้อง แม่ เอาเอาเอาหวานหวานวันนี้หวานหวาน